นี่นะคะ
อ่านว่าอะไร
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะชุมชน
ช่อใช่ไหมฮะ ช่อแห่อ๋อ
ช่อแฮ นี่นะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะพี่
ช่อแฮ
ช่อแฮ
แฮแปลว่า
นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะไอจี
หอหีบจึงออกว่าแฮ
ชุมชนวัดพระธาตุ ช่อแฮช่อแฮช่อแฮ
มามามาถ่ายรูปเร็ว
นี่นะคะสี
เร็วๆจะได้ขึ้นไปกราบพระแล้วจะได้เดินทางต่อ เดี๋ยวพระไปวัดพ่อใหญ่ด้วยนะ
วัดใหญ่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ถ่ายคลิปถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายนะปกหน่อย
FC บอกว่า มาวัดนี้สวยงาม
เอ็มินเงยกล้องหน่อยมิน
อยู่ในไลน์นี่ก็อยาก
โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วที่โทรบอก
เขาเรียกว่าอะไรนั่นน่ะ สุดยอดชุมชนอะไรต้นแบบ
สวยมากทิวทัศน์
วิถีเที่ยวชุมชนเมืองไป
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะ
สาธุไป
เออ
วัดพระธาตุช่อแฮ
ไป
ไปดูความงดงามของวัดนี้
อุ๊ย ค่อยคิดว่าเตะดาวแม่ดิน
ห้องน้ำด้วยทางนี้เขาบอก
ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปนะคะด้านบน
ยังไม่มีแผนผังนะ มีแผนผังวัด ตำบลช่อแฮตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหน Google มันปักตรงไหน Google มันปักตรงไหน ไม่เห็นมันจางไป เอ้า
อ้าวไปไปไป
ไป
ไป
ไหว้พระเสร็จจะได้ไป
รับขั้นบันไดด้วยนะครับ
ไม่ได้จับเลยกล้องอยู่นี่
เอาไปทางนู้น
ดู รับขั้นบันไดไว้เพราะว่า
เออ
ทุกตัวเลขมีคุณค่า
เออ
โอ้สวยมากเลย
โอ้นี่นะคะขึ้นไปแล้ว
เออ
จับ
ขา
ขึ้นมาด้วย
ว้าว
เวลาใส่หมวกขึ้นได้ไหม
ได้
ลุงชอบว่าใส่หมวกเข้าวัดเขาใครก็เลยไม่ใส่ มัวแต่กล้องไม่ดูเท้า
มองจริงนะครับ
อ่า
ลืมไปเลยว่าบันได
เกียดด้วยเหรอ
ทุกตัวทุกตัวเลขมีคุณค่า
อ๋อนี่มีอย่างนี้ด้วย
น่าจะมีทุกมุมเนาะ
ดึงขาออกให้หน่อยดิ เดี๋ยว
มีแบงค์แค่นี้
ดึงขาออกให้หน่อย
มี20 80อ่ะหมดเลยแล้วกัน
ด้านบน
ของใหม่จะได้เข้ามา
อย่างนั้น ด้านบน
รางวัลที่หนึ่ง30 ล้านจะได้มาเข้าตัวยีเนาะ
ค่ะ
สาธุ
มี80ทำ80ไม่เหลืออะไรเลย
ลุงทำเผื่อใช่ไหม
เอาหยิบเลยหยิบเลยทำ
ลุงทำแล้ว
เอาหยิบเลยที่อาจารย์ หยิบเลยทุกคน
โอ้โหสวยมาก
มินไม่เล่นนะลูกไม่เล่นนะ มาอยู่กับลุงคนนี้มาเร็ว
สามครั้งค่ะ กราบพระสามครั้ง ใกล้ป้า กราบพระสามครั้ง นั่ง กราบสามครั้งค่ะ เรากราบพร้อมป้าก็ได้
มาอยู่กับลุงโกนได้ไหมเนาะ มานี่
ช้าง ช้างสีชมพู
ทำรถก่อนนะครับ
อ๋อ เก้าอี้นั่งโยม
เอามา
โยมพี่
มานั่งนี่
เก้าอี้ให้ท่านนั่ง
ครับผม
กราบพระสองสามครั้งป้า
เก้าอี้เหรอครับ
ครับเก้าอี้สีขาว
อ๋อ นั่งเก้าอี้เหรอครับลุงหรือว่านั่งพื้นนี่
เก้าอี้ดีกว่านะ ลองสุขภาพ เดี๋ยวจะนอนวัดเช้าก็มา
ลองสุขภาพ
เขียนชื่อใส่ซอง
สองชั่วโมงครับ
สองไหม
อะไร
ขาหนูยิ่งขาโยกอยู่ ไม่ได้นะ
ยังคงรูปแบบเดิม เหมือนเดิม
ใช่ ใช่นะเดี๋ยวนะ รูปแบบเดิม เดี๋ยวจะให้โยมดูนะ
กระบางไหม
ซ้อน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 
เออโยมทุกคน ไอ้หัว เป็นประธานแล้วนะ ยกตัวนี้ปัจจัย
ครับ ที่วัดนี้ใช่ไหมครับ
ไม่
วัดจอมเขา
วัดจอมเขาที่หนึ่งร้อย บอกบุญโยม
กระโดดอยู่ดี
กฐิน และนำปัจจัยไป
เดี๋ยวหนูจะตั้งให้นะ
ครับผม
ได้อยู่เอาได้ได้ได้ เอาโอเค กดแล้วใช่ไหม
ครอบครัวนะโยมนะ
โอเคอ่ะ
อะไรนะน้องมิน อันนี้น้องมินเนี่ยพนมมือเฉยน้องมินเนี่ย
มานั่งกับแม่นี่
นี่มาเลยนะเลยทำวัดเช้าเลยครับ ทำชาติ ขออนุญาต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต สังฆ
ทานิ
สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
ส
สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สังฆทานกับทั้ง
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อ
เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอบุญโยมนะ เอวังหุตุดุเลียจะในวันนี้ก็เป็นวันดีนายชัยพลวิภา และนางสาวสมพร
ลาโพ
หา
ลาโพ
ลาโพและนาย เอกบัณฑิตวิภาและเด็กชาย ปรเมศวิภา ร่วมทำบุญ ถวายสังฆทานผ้าไตรตามหาเจ้ากรรมนายเวรขอเจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศล และนาย
อนุวัฒน์
อนุวัฒน์จัน ลอย พร้อมด้วยครอบครัวและมาทำบุญผ้าไตรสังฆทานตามหาเจ้ากรรมนายเวรขอเจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ คนที่ทำบุญถวายสังฆทานผ้าไตรไปหาขอมีโชคมีลาภคิดสิ่งใดของมาปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นยืนยาว เดินทางกลับขอให้กลับด้วยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทาง ร่วมกันที่กดแล้วเนาะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชะยันโต โพธิยา มูล มุนี สักยานัง นันทิวา เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยมังคะเล ได้บุญนะ เดินทางปลอดภัยนะ ให้โยมมงคลไปแต่งกันนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ